สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ากระบวนการการล้างหน้าของผมในแต่ละวันเนี่ย เราล้างอะไรกันบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยเราเผชิญมลภาวะนะครับ หรือว่าเราใช้รองพื้นนะครับ หรือว่าเราใช้หลาย ๆ อย่างไปนะครับ ผมก็จะมีวิธีการล้างหน้า เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับสำหรับการล้างหน้าของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งการล้างหน้าของเราในวันนี้เราจะมี 2 ตัวด้วยกันในการล้างหน้านะฮะวันนะครับผมจะใช้เจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นน้ำมันนะครับ มันเป็นน้ำมันล้างหน้านะครับ ซึ่ง เขาก็เขียนไว้หน้าปกนะว่ามันมีสำหรับแบบ mascara off lip color off แล้วก็ mask make off นะครับ ก็คือ make up พอ make up ลงไปบนหน้าแล้วเนี่ยมันสามารถเอาออกได้ด้วยนะซึ่งตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ จริงๆก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่นนานแล้วแหละ แล้วก็แต่ผมฝากเพื่อนซื้อนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็ใช้อย่างเป็นประจำโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม
โดยที่เราไม่ถอดเสื้อไม่ได้นะครับโอเค
แล้วก็ บีบเจ้าตัวนี้นะครับ ใส่มือไปสักประมาณ2ปั๊มก็พอนะครับ ประมาณ2ปั๊มประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ มา
นวดหน้านะครับก็คือเหมือนขัดหน้าครับขัดหน้าให้เจ้า แบบสิ่งสกปรกต่างๆบนหน้าของเราออกไปนะครับ
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นใช้ยังไงนะ แต่ผมแนะนำว่าอย่างสาวๆ หรือว่า อย่างพวกเราเนี่ยใช้ ครีมรองพื้นหรืออะไรก็ตามแต่ผมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเอาออกหมดนะ แล้วมันเอาออกอยู่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ นวดนวดมันไปสักพักหนึ่งนะครับ และเราก็จะใช้น้ำเปล่านะครับ ในการล้างมันออกนะ
โอเค ประมาณนี้นะฮะ
หลังจากที่เราล้างมันออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา จัดการกับสิ่งสกปรกที่ยังคงเหลือหรู หลงเหลืออยู่บนใบหน้านะครับ ด้วยโฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับ
สักนิดหน่อยนะครับวอร์มสักหน่อยแล้วก็นวดให้มันไปทั่วบริเวณใบหน้า ต่อนะแล้วก็เดี๋ยวพอเราอาบน้ำต่อใช่ป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปใช้ครีมบำรุงกันว่า วันนี้เราใช้ครีมบำรุงอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับเราว่าหน้ามันเริ่มสะอาดแล้วนะครับ
ผมว่าหน้าผมสะอาดแล้วแหละนะครับ ก็หน้าตาก็จะสะอาดประมาณนี้นะครับ ประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เรามาใช้ เขาเรียกอะไรนะ ทาครีมก่อนนอนนะครับ ว่าเราใช้อะไรก่อนนอนบ้างนะครับ หลังจากที่เราอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ เราล้างหน้าเรียบร้อยนะครับ เราก็รู้สึกสบายหน้ามากเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราทำต่อไปพอดีวันนี้มันว่างนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำทุกๆวันนะ แต่ว่าพอดีวันนี้มันว่างจริงๆนะครับ เราเพิ่มการมาร์กหน้าลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามามาร์กหน้าสัก 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงครีมด้วยกันว่า หลังจากมาร์กหน้าเสร็จแล้วเนี่ย เราลงครีมอะไรบ้างนะครับ
ในตู้ก็อีกไม่กี่อันนะครับอันนี้ซื้อมาที่ไทยนะครับที่เด็กๆใช้ทั่วไปแล้วก็เอามาโปะรูปที่คอนะครับรูปที่คอรูปที่คอ นี้ประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวที่เหลือให้มันเหลือให้มันเหลือให้มันเหลือ แผ่นมันก็ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าจำได้ประมาณ5แผ่นแล้วไม่รู้ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้จริงๆ โอเค15นาทีนะเดี๋ยวเราจะมาลงครีมกันต่อนะจ๊ะ
โอเคนะครับ ก็ 15 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แกะมาร์คของเราออกนะครับ ก็ที่เหลือเราก็ เอาไว้มา ทาผิวและลูบตัว โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ก่อนนอนของเราเราจะใช้อะไรบ้างนะครับ เมื่อเช้าเราใช้ไปแล้วนะครับ น้ำตบ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้ ก็ทาครับตัวมาคือเรามาลงไปแล้วเลยนะจ๊ะ โอเคนะครับเพราะว่าเรานอนแล้วเราไม่
จบจากเจ้าตัวนี้นะครับ ผมว่าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ที่ไทยมีขายนะ ส่วนใหญ่มันจะขายร้านในมัตสึโมโตะหรืออะไรที่มันเป็นร้านค้าอาหารร้านญี่ปุ่นนะครับ มันมีขายนะ ซึ่งตอนที่ไปซื้อมาเนี่ย มันแถมมาให้หลายอย่างเลย เดี๋ยวผมจะมาดูกันว่า เราได้ของแถมมาอะไรบ้างนะครับ ซึ่งของแถมที่เราได้มาก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอา2ตัวนี้นะครับ มาทาช่วงคอนะครับ แล้วก็ช่วงตัวของเรานะครับ โอเค เห็นชัดนะครับ อ่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ตัว Radiance New Age นะครับ ซึ่งทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่แก่แล้วก็ดู อ่อนเยาว์อยู่ตลอดเวลานะจ๊ะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค นะฮะ
ซึ่งเมื่อเช้านะครับ ตอนเช้าทุกเช้าเราจะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ปะ แต่กลางคืนอ่ะ บางวันเราก็ใช้ บางวันเราก็ไม่ใช้ เรามีตัวไหนเราก็ใช้ ผมจะใช้ใต้ตาเลยนะครับ ใต้ตาคืนนี้นะครับ ก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ ก็จะใช้นะครับ ปกติเราจะใช้ตัวเจ้าตัวตรงเนี้ย คือผมว่าคือมันยังไม่หมดนะเพิ่งซื้อมา หวังว่าเพื่อนๆจะนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็มีอะไรแนะนำผมให้ลองไปใช้ผมก็ จะไปลองซื้อมาใช้ดูนะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย